สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขนลุกได้เลขตรงกับเจ้าแม่คนดัง ธัญญ่าบวงสรวง ปู่ศรีสัตตนาคราช จับเลขปิงปอง เรียกได้ว่าแฟนๆหลายคนนั้นยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสองนักร้องสาว ลูกพญานาค ธัญญ่าอาสยามและลาล่าอาสยาม ที่ล่าสุดได้มีการจัดพิธีรำถวาย พิธีบวงสรวงองค์พญาศรีสัตตนาคราช สร้างถ้ำพญานาค เพื่อเป็นที่ประดิษฐาน องค์อินแปลงสี่หูห้าตา ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ ลานเทวา มูลนิธิ สุบินนิมิตร จังหวัดนนทบุรี หลังเสร็จพิธีรำบวงสรวง เผยภาพทั้งสองนักร้องสาว ยังได้เผยเลขปิงปอง เป็นแนวทางให้แฟนๆ ได้นำไปลุ้นรางวัลกันอีกด้วย ซึ่งลาล่าอาสยามได้หมายเลข 580 และธัญญ่าอาสยามได้หมายเลข 712 ขอให้เฮงๆ ทุกคนจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ